ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda CRV คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 2 ปี 2003 นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive เครื่องเกียร์ดี ไม่เคยดมแก๊ส ช่วงล่างดี ดิสเบรก 4 ล้อ airbag ABS มี แอร์เย็น ภายในสวย โต๊ะกินข้าวเพลากลางอยู่ครบ สีสันยังสวย ตำหนิเล็กน้อยตามอายุการใช้งาน ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่แถวบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ